นี่ไปกับมันแค่วันเดียวก็รับของจากมันแล้วเหรอ
ชินพูดจากำลังดูถูกตะวันอยู่นะ มันก็เป็นสิทธิ์ของตะวันหรือเปล่าที่จะรับของใครก็ได้ ชินนั่นแหละไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่าย
เฮ้ย นี่เราพูดอะไรเตือนตะวันไม่ได้เลยเหรอ
ไอ้ชินใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะเย็นได้ยังไงอะในเมื่อผู้หญิงที่ฉันรักกำลังถูกสอยด้วยผู้ชายสายเปย์เนี่ย
ไอ้ชิน
ชินพูดอะไรออกมาเนี่ยชิน
ทำไมตะวันทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเราเลยอะ
ชินบอกว่าชินน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะ
แล้ววันนั้นที่ตะวันจับมือเราอะมันหมายความว่ายังไงอะฮะ
มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรทั้งนั้น ชินทำเหมือนตะวันไม่เคยจับมือชินอย่างนั้นน่ะ
ไอ้ชินคิดอะไรวะเนี่ยเราเป็นเพื่อนรักกันนะเว้ยเราก็ต้องรักกันดิ
ไอ้งาแกเงียบไปเลย แกก็แอบคิดอะไรกับตะวันอยู่เหมือนกันอะ
หยุดพูดเลยนะชิน แล้วฟังตะวันให้ดี เลิกคิดเองเออเอง เราสามคนเป็นเพื่อนรักกันนะ ตะวันขอละ อย่าล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของตะวันอีก
ตะวัน
ไอ้ชิน
ตะวัน
ไอ้ชิน
ตะวัน
ชินเดี๋ยวไอ้ชินใจเย็น
ปล่อยดิ
ใจเย็นดิเป็นอะไรวะเนี่ย
โอ๊ย